สวัสดีค่ะ สวัสดีกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องก็อยู่ที่หนองบัวลำพูนะคะ ตัวนี้เรามาส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ ตัวด้านหลังของน้องนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Everest นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเจ้าตัวสีขาวด้านหลังของน้องนี้แต่งอะไรไปให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ แล้วก็ออปชั่นเป็นยังไงมาชมคลิป
หนูว่าไม่สวยตรงไหนมันไม่เห็นหน้าเต็มอ่ะ
กันด้านหน้าเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ เราใส่เป็นกระจังหน้า Raptor ไปให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้แบบว่าแต่งดุดันนะคะ แล้วก็ใส่กระจังหน้าแบบ Raptor ไปให้กับลูกค้านะคะ ส่วนด้านบนค่ะกระโปรงตรงนี้นะคะ ก็จะเขียนบอกรุ่นเลย Everest นะคะ ตัวนี้เป็นอักษรอะคริลิกสีดำเงานะคะ ถัดมาด้านข้างค่ะ เราก็ใส่เป็นครอบไฟหน้าไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ รุ่น Everest ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ เราก็ใส่เป็นคิ้วซุ้มล้อนะคะ ขนาด สาม นิ้วไปให้กับลูกค้านะคะ เพื่อเพิ่มมิติไปให้กับตัวรถของเรานะคะ
ไม่เสียดาย
ส่วนแม็กยางนะคะ เราใส่เป็นแม็กฟูเอลไปให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ ใช่ไหมคะตากล้อง
เราไปคิดยังไงเนี่ยหนูจะขยับรถเดี๋ยวหนูจะถ่ายแล้วหนูจะปริ้น
เป็นยางมอนสเตอร์นะคะตัวนี้นะคะ
ใช่เมื่อกี้มุมเมื่อกี้มันไม่สวย
แม็กยางคือลายเท่มากๆเลยนะคะ
มันติดรถ
เดี๋ยวให้พี่ตากล้อง
มันติด
ถ่ายรอบคันให้ดูกันเลยนะคะ
เฟรมเดี๋ยวหนูเปิด เนี่ย แล้วถ่ายถ่ายมุมอย่างนี้
ส่วนครอบแก้มค่ะก็จะบอกเฉพาะรุ่นให้นะคะ
หนูว่าสวยแล้วก็
ตัวนี้เขียน Everest ให้นะคะ
เอารถพี่ออกหน่อยมันจะเห็นเต็มเฟรม
ส่วนด้านข้างค่ะ แล้วก็ใส่เป็นเบ้ารองมือจับไปให้กับลูกค้านะคะ เพื่อกันรอยเล็บขีดข่วนนะคะ เวลาเราเปิดประตูนะคะ ส่วนคิ้วกันสาดเราติดคิ้วกันสาดแท้จากโรงงานฟอร์ดไปให้กับลูกค้านะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะรุ่นสปอร์ตก็จะมาให้เลยนะคะ เนี่ยก็จะเขียนสัญลักษณ์ว่าสปอร์ตตรงนี้นะคะ ให้บอกบ่งบอกเฉพาะรุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็จะ wrap หลังคาไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำนะคะ ก็จะเพิ่มความสปอร์ตไปให้กับตัวรถเจ้าคันสีขาวตัวนี้เลยนะคะ ส่วนข้อฝาถังน้ำมันค่ะ น้องก็ใส่ไปให้นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ ของเรานะคะ รุ่นนี้นะคะ มีระบบแฮนด์ฟรีนะคะ เปิดฝาท้ายแบบนี้เลย ปลดล็อกประตูให้หรือยัง กุญแจอยู่ไหนเอ่ย พี่ไอ้ นี่นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เวลาเราไปซื้อของหรือว่าไม่มีมือเปิดประตูแล้วก็ใช้เท้าเตะได้เลยนะคะ เวลา ด้านบนตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะเตะเข้าไปข้างในก็ได้ค่ะ นี่ แต่ว่าของเรานะคะก็มีเซ็นเซอร์นะคะ เวลามันก็จะไม่หนีบเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูเบาะภายในกันเลยค่ะ ว่าจะพับเรียบได้ขนาดไหนนะคะ เปิดอีกรอบ <laughs> พี่นัทมาถ่ายนี่ นี่นะคะก็จะเป็นภายในของเจ้าตัว Everest Sport ของเรานะคะ พับเบาะได้เรียบบรรจุของได้เยอะนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีช่องเจาะบุหรี่จุดบุหรี่ช่องตรงนี้ให้ด้วยนะคะ มีไฟส่องให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันเลยนะคะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายซ่อมให้ลูกค้าก่อน แล้วหนูค่อยรีวิวด้านใน
นี่นะคะของเรานะคะ ภายในรุ่นสปอร์ตของเรานะคะ ก็จะเดินได้ด้วยสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้เลยคอนโซลข้างหน้าค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้มีกล้องหน้ากล้องหลังให้นะคะ หน้าจอ แปด นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ เบาะของเราก็จะแบบพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ สปอร์ตเขียนคำว่าสปอร์ตนะคะ เดี๋ยวน้องไปฝากคลิปกันด้านหน้ากันเลยนะคะ มาเลยค่ะ ฝากคลิปกันเลยค่ะ นี่นะคะ น้องก็จบกันรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปนะคะ ว่าน้องจะเอารุ่นไหนมารีวิวมาให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ